สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปอ่านหนังสือแบบไม่น่าเบื่อกันที่ Open House ที่อยู่ชั้น หก ของห้าง Central Embassy ที่รวมทั้งการกินดื่ม อ่านหนังสือ ทำงาน ดูศิลปะ และได้ใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัวไว้ในที่เดียว Open House ไม่ใช่แค่ Co-working Space หรือร้านหนังสือธรรมดาธรรมดา แต่เป็น Co-living Space หรือพื้นที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ที่เปิดกว้างทางด้านความคิดและการใช้งาน ออกแบบให้ทุกเพศทุกวัยสามารถเข้ามาใช้เวลาได้อย่างเต็มที่ โดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลพิเศษเลยค่ะ ที่นี่แบ่งออกเป็น แปด โซน โซนแรกเป็นเหมือน food court ระดับพรีเมียม รวมร้านอาหารชื่อดังหลายแนวไว้ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น เบอร์เกอร์ อาหารสุขภาพ หรือของหวานอย่างไอศกรีมก็มีนะคะ จุดเด่นคือการตกแต่งด้วยไม้ และมีที่นั่งให้เลือกได้ตามใจชอบ โซนที่ สอง Eat by the Park เหมาะสำหรับคนที่ชอบร้านอาหารแบบ full service มีที่นั่งริมกระจกชมวิวกรุงเทพมหานคร พร้อมร้านอาหารดังต่างๆ ที่ให้บริการอาหารไทย อิตาเลียน สเปน ในบรรยากาศสบายๆ เหมือนได้พักผ่อนกลางเมืองค่ะ โซนที่ สาม คือ Co-thinking Space พื้นที่สำหรับคนทำงานหรืออ่านหนังสือ ที่นี่มีโต๊ะนั่งหลายแบบ อินเทอร์เน็ตแรง ปลั๊กไฟก็มีครบ มีบาร์สั่งเครื่องดื่ม และยังมีห้องประชุมให้เช่าเป็นรายชั่วโมง และรายวันอีกด้วย เหมาะสำหรับฟรีแลนซ์ นักเรียนนักศึกษา หรือใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศทำงาน ต่อด้วยโซนที่ สี่ Bookshop by Hardcover สำหรับคนรักหนังสือห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ หนังสือที่วางขายจะเน้นไปทางศิลปะ การออกแบบ สถาปัตยกรรม แฟชั่น และหนังสือเด็ก นอกจากนี้ยังมีมุมอ่านหนังสือเงียบๆ และแลนด์มาร์กอย่าง Book Tower ที่คนชอบถ่ายรูปต้องแวะ ถัดไปคือ Art Tower พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการศิลปะจากศิลปินไทยและต่างประเทศ นิทรรศการจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทำให้แต่ละครั้งที่มาที่นี่อาจเจออะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเลยค่ะ ต่อกันด้วยโซนที่ หก คือ Design Shop รวมของตกแต่งบ้าน gadget และของขวัญดีไซน์เก๋จากแบรนด์ไทยและต่างประเทศ เหมาะกับคนที่ชอบของสะสม หรือใครกำลังหาของขวัญพิเศษเราแนะนำเลยค่ะ โซนที่ เจ็ด Open Playground สนามเด็กเล่นในร่มที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์มาก มีเครื่องเล่นไม้ บ่อบอล พื้นที่อ่านหนังสือเด็ก และกิจกรรม ดี ไอ วาย ให้เด็กๆ ได้สนุกและเรียนรู้ไปพร้อมกัน เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆ และอยากหากิจกรรมนอกบ้านทำแนะนำเลยค่ะ โซนสุดท้ายคือโซนที่ แปด โรงภาพยนตร์สุดพรีเมียม ที่บริการแบบส่วนตัว มีที่นั่งสบาย บริการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มระหว่างชมภาพยนตร์ เหมาะกับคนที่อยากดูหนังแบบเงียบสงบ และมีความหรูหรา ในส่วนของการเดินทางก็สะดวกมากค่ะ เพราะ Central Embassy อยู่ติดกับ บี ที เอส เพลินจิต เดินจากสถานีแค่ไม่กี่นาทีก็ถึง มีทางเชื่อมสกายวอล์กเข้าห้างได้เลย หรือใครขับรถมาก็มีที่จอดให้พร้อม สำหรับเวลาเปิดปิด Open House เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบโมงถึง สี่ทุ่ม แต่ละโซนอาจจะมีเวลาแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ใครกำลังหาพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ สถานที่พบปะ แลกเปลี่ยนความคิด ที่นั่งทำงานอ่านหนังสือ ก็แวะมา Open House ที่ Central Embassy กันได้เลย